กรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณไพศาลและคุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ครับ
ครับวันนี้ทิศทางทองคำเป็นอย่างไรครับ
วันนี้น่าจะคิดว่าตัวการเคลื่อนตัวของทองคำอาจจะอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ หลังจากทองคำเนี่ยสัปดาห์นี้มีการเหวี่ยงออกมาค่อนข้างเยอะ หลักๆน่าจะมาจากนโยบายการแถลงข่าวของนางเยเลนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับว่า อาจจะมีการชะลอการปรับอัตราดอกเบี้ย แล้วก็เช้าวันจันทร์ก็มีข่าวใหญ่คือทางหยวนมีการประกาศ การ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยจึงทำให้หยวนอ่อนนะคะ
อืม
ครับ
ทั้งสองตัวนี้ทำให้ทองคำเนี่ยซึ่งเป็นตัวทองคำเองก็ปรับขึ้นมา 20 US ดอลลาร์แล้วตัวหยวนเองก็อ่อน ซึ่งทำให้บาทอ่อนขึ้นมาเกือบ 50 สตางค์อันนี้ทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวสนับสนุนให้ทองคำเนี่ยอ่อนมากที่สุดในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทองคำก็ไปทำไฮอยู่ที่ระดับ 1,126 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่มีข่าวอะไรที่ประกอบกัน มาสนับสนุนเพิ่มขึ้นจึงทำให้ทองคำเนี่ย ทยอยลดลงมาเนื่องจากการทำ take profit ระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นเองเราก็ประเมินว่าสัปดาห์นี้เนี่ยทองคำน่าจะอยู่ในกรอบ
อืม
1,130 เป็นแนวต้านใหญ่นะคะ แล้วถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็น่าจะเป็น 1,150 ส่วนแนวรับเนี่ยประเมินไว้อยู่ที่ 1,100 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นรับแรกรับถัดไปอยู่ที่ 1,190 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อืม
ก็ต้องจับตามองค่ะ สัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของ
ครับ
FOMC ซึ่งจะมีการแถลงนโยบายทางด้านการเงินก็อาจจะมีอะไรเข้ามาขับเคลื่อนทองคำได้บ้าง แล้วก็ ตัวเลขถัดไปที่เป็นตัวสนับสนุนให้ทาง อเมริกาเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยมากขึ้น ก็คือตัวเลข CPI ซึ่งเป็นดัชนีผู้บริโภคอาจจะเป็นตัวชี้วัดเงินเฟ้อของทางด้านอเมริกา ทั้งสองตัวก็เป็นไฮไลท์หลักของสัปดาห์หน้าค่ะ
นะฮะไอ้สถานการณ์ของหยวนที่เริ่มนิ่งๆขึ้นมานี่จะไปมีผลต่อราคาทองอาจจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนับจากนี้ไปหรือไม่ครับ
คือจริงๆตัวหยวนเนี่ยต้องมองเป็นสองมุมนะคะ
ครับ
การเคลื่อนไหวของหยวนเนี่ยจะมีผลกับบาทบ้านเรานะคะ แต่ตัวทองคำเนี่ยจะไปอิงกับสถาน เศรษฐกิจของอเมริกาในช่วงนี้เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่า ประมาณเรื่องเศรษฐกิจเรื่องค่าเงินหยวนเนี่ยก็ต้องมองว่าบาทบ้านเราเนี่ยจะอ่อนมากขึ้นไหมตามภูมิภาคนะคะ ถ้าบาทอ่อนมากขึ้นก็สามารถทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นในการ convert จาก US ดอลลาร์เป็นบาทนะคะ
นะฮะจะแนะนำนักลงทุนในช่วงนี้อย่างไรบ้างครับคุณพวรรณ์ครับ
ก็ยังคงแนะนำแนวต้านนะคะที่แนวต้าน 1,200 1,120 1,125 ถ้าเห็นก็น่าจะทยอยขายก็ประเมินว่าน่าจะมีโอกาสที่ย่อลงมาส่วนแนวรับเนี่ยก็ประเมินไว้ที่ 1,105 78 ประมาณนี้ก็ทยอยสะสมได้ถ้าหลุดจุดนั้นก็มีโอกาสที่จะเห็น 1,000 กับ 95 90 ค่ะเป็นตัวถัดไปค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ